ขอเชิญพบกับช่วง YO SHO GO
YO SHO GO
และวันนี้ในช่วง YO SHO GO จะพาคุณผู้ชมไปพบกับช่วงเวลาความสุข ความเพลิดเพลิน กับสิ่งที่คุณไม่ต้องแสวงหา โดยคุณโยและเฮียโช จะพาออกไปตะลุยชิมช็อปชิลในแบบที่คุณต้องประทับใจ และต้องพูดว่าสุดยอดกันเลยทีเดียว
ช่วง YO SHO GO สนับสนุนโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่น
โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้งสองเมนูนะคะ
โอ้โห เป็นไงครับ เข้าไปดูเชฟมิ้วทำมาในห้องครัว
เดี๋ยวกลับบ้านจะไปลองฝึกดู
ได้เลยค่ะ
อ๋อได้วิชามาเลยนะครับ
ค่ะเขาทำตั้งแต่กรรมวิธีเริ่มให้ดูเลยนะคะ
โอ้ บอกหมดเลย
บางร้านเขาห่วงนะคะ แต่ร้านนี้เขาไม่ห่วงเลย
อันนี้คืออะไรครับ ข้างหน้าพี่ไก่เลย
อันนี้จะเป็นปูนิ่มคั่วพริกเกลือค่ะ
อืม
ค่ะอันเนี้ยเชฟมิวบอกว่าให้เลือกเป็นพริกขี้หนูสีแดงใช่ไหมค
ใช่ค่ะเม็ด
อ๋อ
ะ
ใหญ่นะคะไม่ใช่
อ๋อเพื่อสีสันเหรอครับ
ใช่ ค่ะ
สีสันด้วยค่ะแล้วก็เขาจะไม่เผ็ดมากสำหรับคนไม่กินเผ็ดมากก็สามารถทานได้
อ๋อ ลองดูนะฮะนี่ฮะพี่ไก่
อร่อยมาก
อร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
มันมีความหอมของปูด้วยนะคะ
ใช่ค่ะใช่สังเกตแป้งที่เราชุบอะค่ะปูเราจะไม่ได้ชุบหนามาก
ค่ะ
เพื่อจะให้ลูกค้าได้แบบรสชาติของปูอะค่ะ
ใช่
อร่อยนะพี่ไก่นะ
อร่อยค่ะ
นี่กินได้ทั้งตัวเลยนะฮะ
ได้ค่ะได้แบบได้หมดเลย
ออกเค็มๆนะฮะ
เค็มๆนิดๆใช่
เค็มนำ มันๆนิดนึง
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะฮะ
เขามีเคล็ดลับในการเลือกกระเทียมด้วยนะคะ
เหรอฮะยังไงครับ
อย่างกระเทียมที่เนี่ยค่ะจะใช้เป็นกระเทียมไทยเพราะกระเทียมไทยเขาจะมีความหอม
กระเทียมไทยจะกลีบเล็ก
ใช่แต่เราก็เลยต้องแบบป่นไปทางเปลือกแต่ว่าด้วยความกรอบที่เราเจียวอะค่ะกระเทียมมันก็สามารถทานได้หมดอยู่แล้ว
อืม อืม
กระเทียมไทยจะมีความหอมมากกว่ากระเทียมจีน
นี่คือเทคนิคเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนู้นเหรอครับข้างหน้าคุณมิ้ว
อันนี้เป็นกุ้งก้ามกรามนะคะเราจะใช้แค่ไฟมาเผาแค่เปลือกให้เขามีกลิ่นหอมแล้วก็ราดน้ำยำที่รสชาติจัดจ้านค่ะเปรี้ยวนำ
อืม กุ้งกึ่งกึ่งสุกประมาณสัก 10% นะฮะ
ใช่ค่ะใช่
สะดุ้งใช่ไหมคะ
ใช่แค่สะดุ้งไฟกุ้งก้ามกรามตัวเนี้ยค่ะจะเป็นกุ้งเลี้ยงใช่ไหมแล้วก็จะเป็นกุ้งสด
ค่ะ
สมมติเราสั่งมาเขาจะเป็นกุ้งเป็นแล้วน้องแข็งมาให้เรา
อ๋อ
อ๋อ
ก็ยังคงความสดอยู่นะครับ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อ
เนื้อเขาก็จะหนึบหนึบ
เป็นไงครับ
เนื้อกุ้งสดแล้วก็หวานเลยค่ะ
แต่เขาจะมีกลิ่น
รสชาติน้ำจิ้มก็กลมกล่อมมากค่ะ
แล้วเขาก็จะมีกลิ่นหอมๆของเปลือกของกุ้ง
ใช
กลิ่นไหม้
่
ขึ้นมาใช่ใช่
หน่อยๆ
รสชาติดีค่ะ
อร่อยนะฮะ คุณมิ้วทราบมาว่า ทำอาหารเป็นตั้งแต่10 ขวบ
ใช่ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็คือเริ่มครั้งแรกก็เข้าครัวครั้งแรกตอน10 ขวบค่ะยืนหน้าเตาไม่ถึงเลย ใช้ลังไม้ต่อในการผัดข้าวค่ะ
อ๋อ
เพราะเป็นร้านอาหารตั้งแต่เด็กเขายุ่งๆกันอยู่เอ้าไม่มีใครทำให้ทำเองเลย
อ๋อ
ร้านอาหารที่ไหนนะครับ
ที่เนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้มา20 40 ปีแล้วค่ะ
มาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
คุณพ่อแล้วก็มารุ่นที่สองค่ะก็เข้าไปทำซึมซับไปเรื่อยๆเห็นแม่ทำเห็นคุณยายทำรู้สึกว่าชอบค่ะ
เรารุ่นที่2ป่ะฮะ คุณผู้ชมฮะคุณมิวเนี่ยเมื่อกี้ผมถามจบมหิดลนะฮะศิลปศาสตร์
ใช่ค่ะรุ่นแรก
แล้วก็ไม่ได้ไปเป็นเชฟอะไรที่ไหนนะครับแต่ว่าเป็นตัวยืนของที่ร้านเลย
ไม่ได้เป็นค่ะ ใช่ค่ะ
ลูกค้าได้มาทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
ลูกค้าก็ชอบนะคะด้วยความที่ว่าอากาศทำเล
อ๋อ มาจากวิวแม่น้ำ
บรรยากาศดี
อ๋อ
ราคากันเอง
ครับ
วัตถุดิบเราเลือกเองกับมือไม่เคย เรามีการคัดกรองวัตถุดิบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราค่อนข้างที่จะรับฟังความคิดเห็นของลูกค้าเหมือนลูกค้าบางท่านถ้ามาทานประจำอย่างเงี้ยค่ะเราเข้ามาถึงเรารู้เลยว่าเขาจะทานอะไร
ค่ะ
เปิดกี่โมงครับที่นี่
ครัวเปิด10:30ค่ะแล้วก็ปิด21:30
ทุกวันไม่มีวันหยุด
ไม่มีค่ะ
เมนูใครเป็นคนคิดแต่ละเมนูที่ทำออกมา
บางอย่างลูกค้าเขาก็คิดให้เรา
ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
คือด้วยความที่ว่าเป็นคนที่ตามใจลูกค้า
อ่าฮะ
บางทีลูกค้าอยากกินใช่อยากกินอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอธิบายมา
อยากกินอะไรบอก
ทำได้ไหมถ้าเรามีวัตถุดิบเราทำให้หมด
อ๋อ
แต่จะเหมือนที่เขาตั้งใจหรือเปล่าไม่รู้
ค่ะ
มายังไงครับที่นี่
สำหรับตรงนี้นะคะแนะนำเป็นรถประจำทางหรือไม่ก็เรือด่วน
แต่ผมแนะนำเลยนะเรือ ง่ายสุดนี่ฮะถ้าเรืออยู่ข้างหลังนี่ฮะขึ้นที่วังหลังเดินมาเลี้ยวซ้ายถึงเลยไม่ต้องไปไกล
ค่ะ อืม
เราได้รางวัลอะไรมาบ้างครับ
ก็ ถ้าสมัยคุณแม่ใช่ไหมคะก็เป็นแม่ช้อยนางรำ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นหนูที่หนูไปทำก็เป็น The Dish เมนูทองเซียนนักซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
คุณมิ้วถ้าอยากจะฝากร้าน ลูกค้าที่ดูอยู่เชิญเลยครับ
ก็คือถ้าใครผ่านมาหรือว่าตั้งใจจะมาที่นี่นะคะก็มาเดินเล่นวังหลังมาไหว้พระวัดระฆังหรือมาหาหมอที่โรงพยาบาลศิริราชก็อยากให้ ร้านนี้ค่ะเป็นหนึ่งในร้านที่อยากให้มาลอง ทานดูค่ะก็สนใจสำรองโต๊ะหรือว่าโทรมาสอบถามการเดินทางนะคะก็ 094 819 6464 ค่ะ Facebook ก็ชวนอร่อยวังหลังเลยค่ะแล้วก็ LINE ก็เบอร์ที่ให้ไปเมื่อสักครู่เลย
เมื่อสักครู่นี้นะครับ
ได้ค่ะ
ก็สามารถที่จะมาทานได้
ใช่
พี่ไก่แล้วครับเป็นไงครับรู้สึกยังไงนี่มาจากหาดใหญ่นะฮะเนี่ยบินมานี่เลย
ประทับใจในรสชาติอาหารนะคะอร่อย
นี่ก็คือสิ่งที่พาคุณผู้ชมมาฮะแนะนำหนึ่งในร้านเด็ดของที่วังหลังนะฮะร้านชวนอร่อย
ค่ะ
มีลายเซ็นของหลายรายการด้วยกันนะฮะและที่นี่ได้รางวัลเยอะอาหารอร่อยบรรยากาศเยี่ยมมากเลย วันนี้นะฮะผมพี่ไก่แล้วก็คุณมิ้วนะฮะก็คงจะต้องบอกคุณผู้ชมว่าเชิญชวนฮะแวะมานะครับวันหยุดไม่ไกลฮะและแถมได้มาไหว้พระนะมีสถานที่สำคัญสำคัญหลายที่ด้วยกันเดินทางสะดวกมาเรือง่ายสุดขึ้นที่ท่าวังหลัง เท่านั้นนะฮะขึ้นท่าเรือมาเลี้ยวซ้ายร้านอยู่ซ้ายมือถึงเลยมาไม่ถูกก็อย่างที่บอกไว้เมื่อสักครู่นี้โทรไปถามได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ ช่วงนี้นะฮะผมพี่ไก่ก็คงจะต้องบอกลาคุณมิ้วไปก่อนนะฮะขอบคุณคุณมิ้วครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่ไก่ครับ
ค่ะขอบ